สวัสดีครับมื้อนี้ติ๊กนะจ๊ะ พามาชมดอกไม้ริมทะเลในประเทศอังกฤษ นะครับ มื้อนี้พามาชม ต้นฮอลลี่ ทะเลนะครับ ต้นฮอลลี่ทะเลหรือว่าต้น seaholly ในภาษาอังกฤษ เป็นไม้มีหนามนะครับ แต่มีลักษณะ ใบและลำต้นดอกสวยงามครับ ต้น seaholly ครับ ลักษณะใบของเขา แข็งและก็มีหนามนะครับ แต่มีลักษณะสวยงาม เป็นไม้ ทำสำหรับทำดอกไม้แห้งประดับแจกันนะครับ ประโยชน์ของเขาครับเฮ็ดดอกไม้แห้ง แต่ก็อันตรายนะครับ เพราะว่าเขามีหนามครับ สำหรับ เฮ็ดดอกไม้แห้งนะครับ ดอกของเขาสีฟ้าครับ มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้องครับ คนก็มา แข่งเรือใบกันนะครับริมทะเลครับ ในภาคตะวันออกของอังกฤษนะครับ มื้อนี้ติ๊กก็บ่มีหยังหลายครับพามาชมความสวยงามของ ไม้ดอกริมทะเลนะครับ ตามชายหาดของอังกฤษนะครับ เขาจะมีรั้วสำหรับนกวางไข่เลี้ยงลูกนะครับ ริมชายหาดครับ จะกันไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ข้างล่างก็สำหรับคน เล่นกีฬาเรือใบครับ ลักษณะต้นฮอลลี่ครับ สวยงามครับสำหรับทำดอกไม้แห้งนะครับ ริมทะเลก็มีดอกไม้ชนิดต่างๆครับ มื้อนี้อากาศดีครับ ข้างหลังชายหาดจะเป็นบ้านพัก สำหรับ มาเที่ยวปิกนิกทะเลนะครับ ต้นฮอลลี่ก็เป็นจุดเป็นจุดอยู่ครับพี่น้องครับ ลักษณะดอกสีฟ้านะครับ ใบเป็นแฉกมีหนามครับ เป็นดอกไม้ ทะเลที่ สำหรับเฮ็ดดอกไม้แห้งประดับแจกันนะครับ เป็นดอกไม้แห้งที่อายุหลายปีนะครับ เก็บไว้ได้หลายปี ดอกไม้ชนิดต่างๆริมทะเลครับ ครับมื้อนี้ก็พามาชมต้นฮอลลี่ทะเลนะครับ เป็นไม้ที่มีหนาม ลักษณะใบสวยงามครับ เป็นไม้สำหรับเฮ็ดดอกไม้แห้งประดับแจกันครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมต้นฮอลลี่ทะเล หรือว่า ต้น seaholly ในภาษาอังกฤษนะครับ เป็นไม้ริมทะเลสำหรับเฮ็ดดอกไม้แห้งครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ ติ๊กได้จ้ะ สวัสดีครับ